โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกการ สร้างเอกสารนะครับหรือการ สร้าง worksheet นะครับ โดยวันนี้เราจะฝึก โดยการหัดทำเป็น สร้างรายการซื้อสินค้าแล้วกัน นะครับ โดย เราจะเริ่มตั้งแต่การหัดสร้างชีตเลยนะครับ โดย ครูจะดึงอ้างอิงโปรแกรมนะครับจาก การเลือกซื้ออาหารจากเว็บไซต์ของ Makro แล้วกันนะครับ จะได้ เห็นทั้ง สินค้าและราคาที่เป็นปัจจุบันนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มจากการสร้างตารางนะครับครูจะกำหนดให้ คอลัมน์ที่1เนี่ยครับ คอลัมน์ที่1แนวนอนนะครับ เป็นหัวข้อของตารางนะครับ เราอยากจะใช้สักกี่หัวข้อเราก็คลุมไปตามนั้นนะครับ ครูตั้งใจไว้ว่าน่าจะเอาสัก 5 นะครับ โดยคอลัมน์ที่1คือ ลำดับนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยลำดับนะครับ คอลัมน์ที่2รายการ คอลัมน์ที่3เป็น จำนวน นะครับ คอลัมน์ที่4เป็น หน่วยแล้วกัน คอลัมน์ที่5เป็น คอลัมน์ที่เป็นราคา โอเค คอลัมน์ที่ E1 หรือ B5 คอลัมน์ที่5เนี่ยเราเป็นรวมนะครับ เราก็คลุม ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกตรง แถบข้างบนที่เป็นแบบ อันนี้นะครับ แถบสีของเซลล์นี้ที่มันทำไว้แล้วนะครับ สีเขียวแล้วกันนะครับ แล้วเราก็กดขยายนะครับ โอเค ลำดับไม่ต้องใหญ่มาก รายการใหญ่หน่อย จำนวนก็ ขึ้นมา ราคาใหญ่ขึ้นมา รวมก็ใหญ่ขึ้น โอเค เราสามารถขยับได้เลยนะครับ เปลี่ยนฟอนต์ซะหน่อย เราสามารถเลือกฟอนต์นะครับ ฟอนต์หรือแบบชุด ตัวอักษรที่เราต้องการได้นะครับ แต่ว่ามันต้อง รองรับด้วยนะ ตัวระบบต้องรองรับหรือว่าเรานั้นได้ ติดตั้งตัว ชุดตัวอักษรนี้ไปแล้ว จะหาฟอนต์ภาษาไทยที่ ดูไม่ค่อยยากหน่อย อันนี้แล้วกันนะครับ กดให้มีตรงกลางโอเค เพิ่มขนาดอีกนิดนึง ยิ่งเราเพิ่มขนาดตัวอักษรนะครับ ตัว เซลล์แต่ละเซลล์มันก็จะใหญ่ตามขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มอีกทีครับ แล้วเลือกตรงนี้ครับ เส้นขอบนะครับ แล้วก็เลือกเป็นเส้นขอบทั้งหมดมันจะมีเส้นขอบคั่นขึ้นมาแต่ละอัน ครับ โดยลำดับเนี่ยเราก็สามารถใส่ได้เลยคือ 1 2 3 4 5 6 7 8เอาสัก 8 อย่างแล้วกันวันนี้ เปลี่ยนฟอนต์สักหน่อย ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนฟอนต์ทุกๆฟอนต์ในนี้เลยนะครับ เราคลุมมันล่วงหน้าเลย แล้วก็เลือกฟอนต์นะครับที่เราต้องการเมื่อกี้ กูใช้ DS Single โอเค DS Single DSN โอเค ฟอนต์มันจะเปลี่ยนตาม เราก็ให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง นะครับให้มันอยู่ตรงกลางนะเพื่อความสะดวกในการดู โอเคนะครับ ต่อไปรายการก็คือสิ่งที่เราจะซื้อนั่นเอง เดี๋ยวครูจะเปิดจากเว็บของแมคโครเลยนะครับ เราจะมาซื้อผลไม้กันนะ เลือกผลไม้ไทยเลย มะนาวเหลือง กล้วยหอม ส้มโออ่ะโอเคนะครับ เอามะนาวเหลืองเลย เราคัดลอกข้อความเลยครับ มะนาวเหลือง กด Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V วางตรงนี้มะนาวเหลืองนะครับ จำนวนเขาบอกว่า 100 ลูกนะครับ ลูกละ 14 บาท จำนวน 100 ลูก ราคาลูกละ 14 บาท ราคาตรงนี้ผมเขียนว่าราคาต่อ หน่วยแล้วกัน จะแก้ไขกด double click นะครับ ราคาต่อหน่วย โอเค 14 บาท เพิ่มขนาดตัวอักษรหน่อย โอเค ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวตรงรวมตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยรวมนะครับ มันจะเป็นการใช้สูตรนะ จำนวน100ลูกเราใส่จำนวนไปหน่อยแล้วกัน ไม่ใส่ก็ได้โอเค100พอนะครับ ต่อไปรายการที่2นะครับ เป็นส้มโอทองดี คัดลอกเลยส้มโอทองดี จำนวน1ลูก32 บาท จำนวน1ราคา32รายการที่3กล้วยหอม คัดลอกวางจำนวน1หวี89 บาท ต่อไปรายการที่ 4 อะไรดีสับปะรดแล้วกันสับปะรดปัตตเวีย1ลูก29 บาท1ลูก29 บาท ต่อไปรายการที่ 5ครับเอาอย่างอื่นแล้วกันที่ยังไม่มีมะพร้าวอ่อนน้ำหอม1ลูก22 บาท ต่อไป ส้มสายน้ำผึ้งถุงตาข่าย อันนี้น่าจะเป็น1ถุงเนาะ1ถุงเท่าไหร่เอ่ย59 บาท รายการที่ 8อะไรอีกที่เรายังไม่อยากได้ที่ยังไม่ได้เลย มะขามหวานสีทอง1กล่อง149 บาท1กล่อง149 บาทรายการสุดท้ายรายการที่ 8เอาอะไรดี เปิด เสาวรสทานสดแล้วกัน นะครับ1ถุง79 บาท เรามาถึงขั้นตอนนี้แล้วผมจะซูมให้นิดนึง โอเคนะครับ เราอยากให้ตารางมันสวยแล้วก็คลุมมันนิดนึงก็ได้ เรามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคนี่คือ ตารางที่เราสร้างขึ้นมานะครับทีนี้จำนวน เนี่ยตรงเนี้ย นะครับถ้าเราใส่หน่วยบางทีตอนรวมผลเนี่ยมันอาจจะไม่ขึ้นผล นะครับเราก็เลย เอาเป็นว่าใส่แค่บางอันแล้วกัน นี่คือครูเปลี่ยนฟอนต์นะครับโอเค โอเคนะครับ มะนาวเหลืองจำนวน100เมื่อกี้นะครับครูใส่ตรงนี้ไปเพื่อให้มันแตกต่างจากอันอื่นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูตอนรวมกัน นะครับตอนรวมสมมุติว่าเวลาเราซื้อของ1ชิ้นเนี่ยมันก็คือการเอาจำนวนนั้นไปจ่ายเลยใช่ไหมก็คือ14นะครับ แล้วก็จ่าย14แต่เราซื้อ100ชิ้นมันก็คือการเอา100กับ14เนี่ยไปคูณกันมันจะได้เป็นผลรวมใช่ไหมมันอย่างเช่นข้อ2นะครับส้มโอทองดีถ้าเราซื้อ ส้มโอลูกละ32 บาท1ลูกมันก็คือ32เลยแต่อันนี้คือจะลองให้ใช้สูตรก็คือเราลองซื้อมะนาว100ชุด นะครับ ชุดละ14 บาทมันจะเป็นยังไงมันคือการคูณนะครับเราก็ไปตรงนี้เลยนะครับเราคลุมทั้ง3ช่องนี้ คลุม ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะครับแล้วกดที่ผลอัตโนมัติตรงนี้นะครับ และเราไปดูตรงช่องสูตรตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันคือการบวกอยู่ก็คือการเอา 10 บวก 14 ได้ 114 แต่เราไม่ได้ต้องการอย่างนั้น เราต้องการให้มันเป็นการคูณนะครับ เราไปที่สูตรตรงนี้นะครับ เราแก้ตรงจุดๆตรงกลางครับ ตรงที่เป็นเครื่องหมายจุด 2 จุด เรากดลบ1ทีครับ และเติมเครื่องหมายดอกจัน มันจะเป็นการคูณทันที มันคือการเอา 100 คูณ 14 มันจะกลายเป็น 1,400 มันจะไม่ใช่การบวกอีกแล้ว นะครับ แต่ทีนี้เราไม่ได้จะซื้อ 100 ชุดนะ เอาเราเป็นซื้อมะนาวเหลืองสัก 2 แล้วกัน พอเราเปลี่ยนตัวเลขผลรวมก็จะเปลี่ยนให้ครับ จาก 1,400 ก็จะกลายเป็น เท่าไหร่ 28 อันนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปส้มโอทองดีเราจะซื้อส้มโอสัก 5 ลูกแล้วกัน ผลรวมตรงนี้มันก็จะคือการเอา 5 คูณ 32 นะครับ มันก็จะเป็นผลตรงนี้ ก็เหมือนกันครับ เราเอาคลุมตรงนี้เลยนะครับ กดผลรวมอัตโนมัติ มันเป็นการบวก เราก็ไปจุดกดที่ช่องผลลัพธ์นะครับ และแก้สูตร จากจุดๆนะครับ ลบไป1ทีแล้วเติมเครื่องหมายดอกจันมันจะเป็นการคูณ มันจะเป็น 160 บาท บรรทัดต่อไป กล้วยหอมเราจะซื้อสัก3หวีก็เปลี่ยนก่อน ต่อไปกูจะเปลี่ยนจำนวนหมดเลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการใช้สูตรทีเดียว ซื้อสับปะรดปัตตาเวียสัก5ลูก ซื้อมะพร้าวน้ำหอมสัก5ลูก ซื้อส้มสายน้ำผึ้งสัก2ซื้อมะขามหวานสัก3ซื้อเสาวรสสัก2โอเคนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ให้เรานึกถึงตอนเรากดเครื่องคิดเลขเนี่ย มันจะ ตุบตับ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 หลายรายการเลยใช่ไหม ต่อไปเวลาเรารู้แล้วว่า ผลของ การรวมกันเนี่ยนะครับ ของจำนวนกับราคาเนี่ย มันเป็นการคูณทุกข้อเลย เราสามารถคัดลอกสูตรได้อย่างที่เราเคยสอนไปตั้งแต่ครั้งก่อน ให้เราคลุมนะครับ ช่องสูตรล่าสุดที่ถูกต้องคืออันนี้ แล้วจะมีมุมขวาเขียวๆเล็กๆตรงนี้นะครับ เมื่อเราชี้ไปมันจะกลายเป็นเครื่องหมายบวก ให้เราคลุมนะครับ ให้เราคลุมแล้วก็เอาทุกช่องเลย มันจะกลายเป็นการคูณทุกข้อเลยในที่นี้นะครับ ในผลรวมตรงนี้ก็คือจำนวนของการคูณของจำนวนและราคานะครับ จะมาเป็นข้อนี้ทันที ทีนี้พอได้มาเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ มัน เพื่อให้ง่ายต่อการดูเรากดคลุมทุกอันก่อน แล้วเรากดตรงนี้นะครับ ทั่วไปตรงนี้ เราเปลี่ยนเป็นสกุลเงินนะ มันจะขึ้นเป็นจำนวนบาทขึ้นมาทันที นะครับ กดสกุลเงินตรงนี้ เราจะดูเข้าใจได้ยิ่งขึ้นว่ามันคืออะไรอะไรอะไรนะครับ ถ้าช่องนี้ มันไม่ใช่2บาทนะครับ มันไม่ใช่2บาท มันคือ2หน่วยอ่ะ เราก็ไม่ต้องเอา เราเอาแค่2ช่องหลังก็พอ ได้เหมือนกัน ทีนี้เมื่อได้แล้วนะครับ ว่าเราอยากจะซื้ออันนั้นอันนั้นอันนั้นเท่าไหร่เท่าไหร่ ทีนี้เราอยากจะรวมแล้วว่าสรุปแล้วเนี่ยเราต้องใช้เงินทั้งหมดกี่บาท เราขึ้นเซลล์ใหม่ตรงนี้เลย สีแดงตรงนี้แล้วกัน รวม ที่ต้องใช้ เงิน แล้วเรากดช่องนี้ เอาขึ้นไปสักหนึ่งช่องนะครับ เพื่อให้ดูง่าย ช่องนี้ก็เปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมปกติ ครับแล้วก็คือการเอา ทุกช่อง8รายการนี้มารวมกันให้มันเกิดเป็นช่องนี้ใช่ไหมเรากดตรงนี้เลย นะครับ กดผลรวมอัตโนมัติโดยการคลุมทั้งหมด และเหลือช่องว่างหนึ่งช่องที่เราอยากจะให้มันไปรวมตรงนั้น แล้วก็กดผลรวมอัตโนมัติ มันจะเป็นการบวกอยู่แล้วนะครับนี่ก็คือ ผลบวกที่ ใช้เงินไปทั้งหมดนะครับ ให้ตัวเลขมันดูเด่นๆหน่อยโอเค สรุปแล้วก็คือทั้ง 8 รายการนี้เราก็ใช้ไปทั้งหมด 1,433 บาท โดยการสร้างตารางอย่างง่ายนะครับ ในการใช้ Excel นะครับ ก็ จะเห็นได้ว่ามันสะดวกนะครับ และมันสามารถบันทึก ไว้ได้นะครับเผื่อเราเปิดมาดูใหม่ เราอยากจะเช็คราคาว่าราคามันเปลี่ยนไปนะครับ มันจะดีกว่าการอย่างน้อยๆก็จดในกระดาษ นะครับ หรือการกดด้วยเครื่องคิดเลขที่ถ้าเรากดเลขผิด มันก็จะต้องโอ้ยลบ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 มากดใหม่หมดใช่ไหมแต่นี่ก็คือตัวเลขตรงนี้เราแก้ได้เลย แก้หนึ่งอันทุกอย่างจะเปลี่ยนทันทีเห็นไหมครับจาก5เป็น6นะแก้ปุ๊บทุกอย่างจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติ สมมติคุณอยากจะซื้อมะนาวสัก50มันก็จะแก้ตรงนี้ให้ใหม่และแก้เงินให้ใหม่ทันทีเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งแก้ทีละตัวแบบคูณด้วยมือหรือคูณด้วยเครื่องคิดเลขอะไรต่างๆนะครับ มันจะเป็นการแก้แบบอัตโนมัติทันที อันนี้ก็คือประโยชน์ของการใช้ตารางในโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ หวังว่าวันนี้น่าจะพอเห็นภาพพอจะเข้าใจกันได้บ้างนะครับ ในการสร้างตาราง ในการใช้โปรแกรมพื้นฐานนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับผม ต่อไปก็เป็นการบันทึกนะครับ กดไฟล์กดบันทึก แล้วก็เลือกที่ที่จะบันทึก ผมก็จะตั้งชื่อไฟล์ว่าอาจารย์ สั่งซื้อสินค้า พิมพ์ผิดนิดนึง แล้วก็กดบันทึกเลย เรียบร้อยไฟล์ของเราก็จะอยู่อย่างปลอดภัยนะครับ แค่นี้เองนะครับ โอเค แล้วก็ไว้เจอกันคราวหน้า สวัสดีครับ